วัสดีครับ แต่ นี่ เดี๋ยวลองปิดนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดอีกทีนะครับน่ากินมากน้ำสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่นะครับ นี่เราแกะมาครับ กินอะไรอ่ะ ไม่น่ากินแต่รสชาติ ติ่นดูไม่น่ากินนะครับแต่น้ำมันน่ากินมากรสชาติอร่อย ดื่มมาลัน เต็มพลังมาก อันนี้ใครรู้ราคาไหมครับ12 บาทหรือ13 บาทนะคะ น่ากินมากนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ วันนี้ครับ บ๊ายบายตด